ก่อนจะนอนนะคะ จนกว่าสินอนหลับเลยค่ะ แต่ว่าสิเริ่มนอนแล้ว มันดึกแล้ว อยู่ทางนี้สี่ทุ่มหรือมั้งสี่ทุ่มกว่าแล้วมั้ง ทางใดหนาวแน่นอ อยู่ทางพี่หนาว ทางพุ่นหนาวบ่เนาะจ้า อยู่ที่บ้านที่ทางภาคอีสานหนาวนะคะ ตอนเช้าก็ตื่น นอนประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงตื่นแล้ว เพราะว่า ตื่นออกกำลังกายขาเจ้าของ นวดขา ช่วงนี้มันอากาศหนาวมันก็ต้องนวดตลอด สั่นมันเดินบ่ได้เลยยามมื้อเช้าตอนเช้ามันจะเดินไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เดินไม่ มึงขามันจุ เวลาเขานอนตะแคงจั่งซี้ มัน มันหดคือมันมีความรู้สึกว่า มันแล่นมาใส่กันมันหด มันตึงไหมคะ ตึงมาก แต่ต้องนอนหันมาทางนี้ นอนนอนหนา วันนี้ มันเดินออกกำลังกายบ่ค่อยได้ก็เฮ็ดคลิปบ่ค่อยได้ เพราะว่า ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไร เพราะเรา เราเดินมากไม่ค่อยได้ช่วงนี้เราทำ ทำมากก็ไม่ได้มันหนาวเด้อ ค่ะ ไอ้แถวภาคอีสาน หนาว แต่บ่รู้ว่า ในกรุงเทพก็สิบ่หนาวปานใด แต่ว่าคิดนำเขาเจ้าทางน้ำท่วม น้ำท่วมแฮ่งสิหนาวคักเพิ่นบ่มีผ้ามีหยังห่มซ้ำนะ น้ำท่วมเพิ่นหมด ผ้าห่มเพิ่นก็สิบ่ค่อยมี เราก็บ่ได้ร่ำรวยช่วยหยังหลายก็บ่ได้ ช่วยได้เท่าที่ ช่วย เมตตา อากาศ แต่ก็เป็นอากาศดีสำหรับทางภาคอีสานน่ะจ้ะ จักหน่อยบัดนี้ก็สิหน้าร้อน หน้าร้อนนี่ร้อนบักคักเดะจ้ะย่างไปไสก็บ่ได้ ร้อนคักร้อนแหน่อยู่บ้านเรา หน้าร้อนก็ร้อนคัก หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝน จะนอนแล้วนะคะ Good night สวัสดีค่ะ